ทีนี้จากการที่พูดถึงเรื่องลอยกระทงแล้วช่วงนี้เราเริ่มเปิดรับนักท่องเที่ยวเริ่มผ่อนคลายมาตรการ
ค่ะ
ต่างๆขึ้นเนี่ยนะครับก็มีการจัดทำโพลในเรื่องของทิศทางการเมืองเมืองไทยหลังเปิดประเทศนะครับโดยสถาบันวิจัยและพัฒนาสังคมเครือข่ายองค์กรวิชาชีพครูแห่งประเทศไทยก็จัดขึ้นมานะครับเป็นหัวข้อต่างๆเกี่ยวกับการเปิดประเทศแล้วก็ทิศทางของประเทศไทยนะครับโดยแบ่งเป็นห้าประเด็นหนึ่งความคิดเห็นต่อสถานการณ์การเมืองในปัจจุบันความพึงพอใจต่อการเปิดประเทศเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจมากน้อยเพียงใดปรากฏว่าคะแนนออกมาถึง เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เลยคุณม้วย
โอ้โฮ
คือประชาชน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอใจที่รัฐบาลเปิดประเทศเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับแล้วก็
ค่ะ
<coughs> ในเรื่องที่สองนะครับความคิดเห็นต่อการเปลี่ยนแปลงในพรรคฝ่ายค้านและพรรคฝ่ายรัฐบาล ข้อหนึ่งเนี่ยคือการที่พรรคการเมืองเพื่อไทยตั้งบุตรสาวอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นที่ปรึกษามีอิทธิพลต่อการครอบงำหรือไม่เพียงใดปรากฏว่าประชาชน เก้าสิบจุดสี่ เนี่ยเห็นว่า เป็นการครอบงำ พรรคการเมืองนะครับผมแล้วก็ข้อสองคำถามนะครับเกี่ยวกับพรรคฝ่ายค้านเช่นกันก็คือการที่พรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลประกาศนโยบายแก้ไขยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก ท่านเห็นด้วยมากน้อยเพียงใดผลปรากฏอันนี้ชัดเจนเลยนะครับว่าไม่เห็นด้วยเน้นนะครับว่าไม่ไม่เห็นด้วยร้อยละ
ค่ะ
เก้าสิบสามจุดเจ็ดสี่
อืม
ข้อสามนะครับถามเกี่ยวกับตัวนายกรัฐมนตรีว่าท่านเห็นว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีควรตั้งพรรคการเมืองใหม่ที่มีนักการเมืองที่มีคุณภาพ เกิดจากการร่วมคิดของประชาชนทุกกลุ่มหรือไม่ ปรากฏว่า เก้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ เห็นว่านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ได้ควรตั้งพรรคการเมืองใหม่
อุ๊ย
เอาเราบิ๊กป้อมไปไว้ไหนลอยกระทงไปแล้วครับ <laughs> สงสัยบิ๊กป้อมไปลอยกระทงวันนี้ตายแล้วบิ๊กป้อมต้องคงต้องลอยไปพร้อมกับคุณอะไรนะคุณแป้งอ่ะ
คุณแพรเอาไปด้วยกันเลย
<laughs> ปะแป้งแล้วลอยกระทงไปนะครับแล้วก็เห็นว่ากรณีพลเอกประยุทธ์เนี่ยควรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกสมัยหรือไม่
ค่ะ
ปรากฏว่าประชาชนร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดสี่ เห็นด้วยนะครับที่จะให้พลเอกประยุทธ์ดำรงตำแหน่งอีกหนึ่งสมัยความพึงพอใจต่อผลงานด้านต่างๆเนี่ยนะครับด้านที่ได้รับคะแนนสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือการที่รัฐบาลใช้มาตรการและระดมพลังคนไทยทุกภาคส่วนฉีดวัคซีนโควิดได้เกินร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านนี้เนี่ยด้านด้านเกี่ยวมาตรการโควิดเนี่ยประชาชนให้คะแนนกันถึง ร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดสามสี่ เรื่องการเยียวยาในสถานการณ์โควิดให้ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดสามแปด ด้านการสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษเรื่อง อี อี ซี อี อี ซี เนี่ยมีประชาชนเห็นด้วย แปดสิบเจ็ จุดห้าสี่ นะครับก็มีการถามในหลายเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
<coughs> บางส่วนของโพลเพราะจริงโพลยังถามอีกหลายเรื่องมากๆนะครับ
อืมนะแต่พูดถึงเรื่องของการคาดการณ์ว่าใครจะเป็นนายกครั้งต่อไปเนี่ยลุงตู่ยังนำอยู่นะ
ลุงตู่ยังนำโด่งอยู่เลยครับ
ยังนำอยู่ค่ะ
ฮะ
นะก็ยังอยู่ที่
ผมก็ไม่กล้าอ่านเพราะเกรงใจพิธา <laughs> เนื่องจากว่าพิธาคือถ้าไหนๆคุณม้วยพูดแล้วผมอุตส่าห์ข้ามไปแล้วนะพลเอกประยุทธ์ได้ได้ถึง สี่สิบจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ น่ะ
ถูกต้อง
ในขณะที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์อ่ะ ได้มาติ่งหนึ่ง
ยังไม่ถึงหลักสิบเหรอคะ
เจ็ดจุดสอง ครับ
เอาเจ็ดจุดสองนี่ไง
ซึ่งแบบประหลาดนะแล้วอันดับหนึ่งเนี่ยคือพลเอกประยุทธ์อันดับสองคือคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
อืม
สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็ทิ้งห่างนะครับ
ค่ะ
สี่สิบ กับ สิบห้า คุณ คุณอนุทินได้อันดับสามที่ สิบเอ็ดจุดสองสอง คุณหญิงสุดารัตน์เพื่อนบ้านของเราได้ เก้าจุดแปดสาม บ้านแกอยู่ตรงนี้เองรู้ไหม
ข้างๆนี่เหรอคะ
แกอยู่ไม่ใช่แกอยู่รามอินทรากมสอง
อ๋อไม่ไกลไม่ไกลเราแหละ
<laughs> อยู่ไม่ไกลเราเท่าไหร่นะครับแล้วก็ส่วนอันดับหลังท้ายสุดก็คือคุณแพทองธารชินวัตรร้อยละ
ค่ะ อื
หกจุดสองแปด
ม อันนี้ก็คือเป็นผลสำรวจไงของพี่น้องประชาชนนะคะอันไหนๆพูดถึงลุงตู่แล้วเนี่ยพูดถึงนิดนึงแล้วกันเพราะว่าทางด้านของพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็บอกว่าตอนนี้ได้มีการพูดคุยนะคะหารือกับนักธุรกิจผู้บริหารในส่วนของบริษัทสมาชิกต่างๆเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อที่จะหารือกันว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยเรื่องของการลงทุนจะเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ